ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม FC ทั่วโลกเลยนะครับ มื้อนี้เนาะครับท่านผู้ชม ช่องมาวิน Channel มากับป้าต๋อยคนมีเส้นนะครับท่านผู้ชม มื้อนี้มาอยู่ที่นะครับ วัดบ้านหนองตอกแป้นนะครับ เพราะว่าทีมงานเนาะครับ ทางมาวินและป้าต๋อยสิได้มาตามต่อขอโชคลาภนำปู่ตาหนองตอกแป้นนะครับ เพราะว่างวดที่แล้วเลขธูปเข้านะครับท่านผู้ชม เลขธูปจุดได้ 918 นะครับ ก็เลขออก 89 นะครับ เดี๋ยวงวดนี้มาตามต่อนะครับ เพราะว่ามื้อนี้หนุ่มอาร์มบ่ได้มานำ พ่อทองแลก็บ่ได้มานะครับ ผมมาสองช่องกับป้าต๋อย หนุ่มอาร์มนี่รู้สึกว่าเพิ่นสิมาก่อนแล้วกับบ่าวเขียดนะครับ เพราะว่าผมก็ติดภารกิจบ่ได้มานำหนุ่มอาร์มนะครับ มื้อนี้ก็เลยชวนป้าต๋อยมา ก็เอารถหนุ่มอาร์มมานะครับ รถหนุ่มอาร์มมา เพราะว่ารถผมเข้าอู่เฮ็ดสีอยู่นะครับ ไปนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปพ้อป้าต๋อยแล้วก็พากันเดินทางเข้าไปด้านในนะครับ อยู่ในป่าเข้าไปอีกนะครับ เพื่อไปสักการะกราบไหว้ขอโชคลาภกับปู่ตาตอกแป้นนะครับ ไปนะครับ โอเคครับ ต้องเดินเข้าไปด้านในอีกนะครับท่านผู้ชม ครับอ๋อสวัสดีครับป้าต่อยสวัสดีครับสวัสดีครับผม ป้าต่อยอัน งวดบ่หันเลขธูปเข้าเด้เนาะ
แม่นเลขธูปเข้า
918
แม่นค่ะ918
เดี๋ยวงวดนี้มาตามต่อเนาะ ว่านุ่มอามกับเบาเขียดเพิ่นมาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ เดี๋ยวงวดนี้ผมมากับป้าต่อยนะครับท่านผู้ชมมากับป้าต่อย2ช่องพ่อทองแหล่ก็ไม่ได้มานุ่มอามกับไม่ได้มาเนาะครับ
แม่น
งวดนั้นป้าต่อยมา
งวดแรกมาเห็นกับพ่อทองแหล่เลยอยู่พระพุทธรูปเก่าอยู่เทิงโพน
ที่ออก57 75เนาะ เดี๋ยวไปส่องมึงไปกราบ
ส่องเบิ่งหาเพิ่นสิให้โชคให้ลาภ
แม่นไปกราบพระพุทธรูปนำซะก่อนจังเข้าไปหาปู่ตาตอกแป้น โอเคนะครับไปนะครับ นี่ครับอยู่ตรงนี้นะครับด้านนี้ ตรงนี้จะเป็นโพน มีโพนแล้วเพิ่นเอาเพิ่นก็นะครับชาวบ้านหรือว่า พระคุณเจ้าเพิ่นได้นำ พระพุทธรูปนะครับมาประดิษฐานไว้ที่ตรงโพนตรงนี้เป็นโพนดินนะครับ นี่นะครับ
พระพุทธรูปเป็น ปางอีหยังแบบนี้ นี่นะคะท่านผู้ชมเห็นเป็น57มาแรกๆเลย เห็น57ที่ท้องเพิ่นนะคะ
ป้าต่อยเห็นเป็น57ตรงนี้บ่
แม่น
มา
นี่เลข
ครับ ครับสำหรับ
แต่ว่าสิเห็นอยู่อีกหม่องหนึ่งเด้
ตัวเลขก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เป็นเลข แต่ว่าบ่มีเลย อยู่บริเวณนี้ล่ะ57อย่างงามเลย แต่ว่าบ่เห็นแล้ว
ตรงด้านบนนี่ก็เป็นเลขด้วยยายต่อย เห็นบ่ เป็น5คือกัน เป็นเลข5นะครับท่านผู้ชม มี เป็น50หรือเปล่า ก็จะประมาณนั้น
เป็นไปได้นะคะ
โอเคนะครับ เดี๋ยวเข้าไปด้านในก่อนนะครับเดี๋ยวกราบไหว้พระพุทธรูป แล้วค่อยเดินเข้าไปด้านในนะครับ
อันนี้บ่รู้ว่าวันที่เท่าไหร่บ่เห็นวันที่ บ่รู้ว่าเป็นวันที่เท่าไหร่เฮ้ยนี่มัน28บ่ วันที่28 มกราคม 2535
35
ลงไปนะคะ เข้าไปทางในดงอีก ย่างเข้าไปอีกเนาะค่ะ
ครับเดี๋ยวสักการะกราบไหว้พุทธรูป ก่อนครับเดี๋ยวค่อยเดินเข้าไปในนะครับท่านผู้ชม
ย่างเข้าไป
ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวเข้าไปด้านในนะครับ เสียงกาเว้าฮ้อง
นกกระเว้าบ่
โอ้ขันมากลางคืนนี่
มันกระรอกกระแตน่ะมันนั่นเรื่องมัน
ฮะ เออ กระรอกกระแตก็เยอะนะครับ ฮะ เออ มาหากินผลหมากรากไม้ เสียงนกกาเว้าฮ้อง ทั้ง ผุนมั่ง เฮ้ยเฮ้ย
จะว่าหยังเลย
งาไม่หักบ่ยายต่อย
ย่านแม่น ว่างาไม้อยู่ข้างบนมันหลายแหม
อันนะครับ ไปด้านในศาลก่อน
เอ้ามื้อนี้คือเป็นสีเป็นแฟน
เออเพิ่นว่าทำความสะอาดดีเนาะ
โอ้นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นมาปัดกวาดทำความสะอาดให้ปู่เนาะค่ะเนาะ
รอบศาลนี่ดูสะอาดสะอ้านเลยนะครับท่านผู้ชม
นกกระเว้าบ่มีอยู่นี่
แม่นเสียงนกกาเว้าฮ้องนะครับท่านผู้ชม
เอาเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยว
โอ้เพิ่นปัดกวาด สะอาดสะอ้านดีครับ นี่เป็นเสือนะครับเป็นรูปปั้นเสือซึ่งอยู่ด้านหลังศาลนะครับ โอ้พี่ต้อยแสดงว่าเพิ่นเอาข้าวปีข้าวเดือนมาถวายปู่
โอ้
นะครับท่านผู้ชม
แล้วเขาแล้วน้ำเพิ่นก็ได้นำเขามาถวายนะคะ
แม่น
เขาปีเขาเดือนมาถวายปู่ ปู่ตาบ้าน
เป็นข้าวปีข้าวเดือนนะครับท่านผู้ชมที่ ชาวบ้านนะครับ เพิ่นได้นำมาถวายปู่ตาตอกแป้นมีนานะครับท่านผู้ชมหม้องนี้เพิ่นถึงได้เบิ่งแปลนดีนะครับ
เขานำเขาปีเขาเดือนมาถวาย
แม่นนี่พี่ยายต่อยมาเบิ่งพี่เขายังหลายเลยข้าวเปลือก
โอ้อันนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม
นี่เห็นบ่ โอ้ย
ตามศาลต่างๆเนาะชาวบ้านเพิ่นก็ได้นำข้าวปีข้าวเดือนมาถวายคือเก็บเกี่ยวแล้วเนาะ
แม่น
เก็บเกี่ยวแล้วเพิ่นก็ได้นำข้าวปีข้าวเดือนมาถวายปู่
ปู่ตาตอกแป้นนะครับท่านผู้ชม
เขา แต่ว่าเพิ่นมาปัดกวาดทำความสะอาดเพิ่นนำข้าวมาถวายปู่นำ นี่ค่ะ
ปกติเพิ่นก็สิใส่กระทงใบตองนำเด้ ใส่กระทงใบตองอยู่ทาง
โอ้ยกระทงอยู่เทิงๆก็มี
ก็มีนั่นกระทง
เห็นกระทงอยู่น่ะ
นะครับท่านผู้ชม มีกระทงใบตอง
ที่เพิ่นสิใส่ถุงแล้วก็เพิ่นสิใส่กระทง
แก้วนี่
เป็นเกวียนเนาะ
เป็นเกวียนแก้วนี่สิเป็นโอ้แม่นน้ำปานาเพิ่นบ่นี่แหม
แม่นน้ำ
นี่นะครับ เพิ่นก็สิคงสิ เป็น เหล้าโลงบ่เหล้า40บ่
แม่น
เอาแต่ว่าเอ้า
เอากระทงเขาคือเหียซะจัง
เขาเหียซะเลยใช่แม่นกระรอกกระแตคือว่า
แม่น
มีนกมาเคลียร์มาเฮ็ดกระทงขว
เห็นกระรอกกระแตอยู่ตอนเขามา เอาบ่แม่นเป็นตัวเลขบ่
เอาคล้ายๆตัวเลขเลยเจ๊ต่อยนั่น
เอาเดี๋ยวเด้อค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเด้อเฮ็ดกระทงขึ้นกระทงขวม
คล้ายๆเป็นตัวเลข
เอาเห็นเป็นตัวเอา
เป็น268หรือ258หรือ758 768นะครับท่านผู้ชม
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
แต่ตัวแรกมัน
เป็น
คล้ายๆเป็น2เนาะเจ๊ต่อยตัวที่2นี่
268
เป็น5หรือเป็น6 6กับ9ตัวเดียวกัน ตัวที่3เป็นเลข8
แม่น เอาแล้วแต่คนสิเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าเป็นตัวใด แต่ว่าที่แน่ๆ268
โอ้เลขขึ้นสวยมากนะครับ
268หรือ768เนาะค่ะท่านผู้ชม ปังแท้แน่นอน
บ่ฮู้ว่านกเกี้ยหรือว่ามี คนมาเฮ็ดหรือจังไดบ่นี่คือขึ้นเป็นตัวเลขจังซี่ยายต่อย แต่ว่าคันบ่สังเกตกับ คันบ่สังเกตก็บ่ฮู้ว่าเป็นตัวเลขก็สิเป็นเขาเฮียเนาะ
แม่นนกหนูมากิน เนาะค่ะสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
นะครับ
ปู่ตา
ปู่ตาหนองตอกแป้นนะครับงวดที่แล้ว เพิ่นก็ให้เขาเลขธูปเนาะครับ
เขา
918เลขออก89นะครับ
แน่นอนนะคะท่านผู้ชมเนี่ย
มาขอทุก
เลขที่เห็นเขา
ทุกงวดเขาทุกงวดเนาะยายต่อย
แม่นค่ะ768หรือ268 ท่านผู้ชมเห็นเป็น
โอ้ยสาธุสาธุเด้อขอให้ปังๆเด้อปู่เอ้ยลูกหลานมาขอโชคขอลาภมื้อนี้ ของงวดวันที่17มกราคมพศ2567ก็ขอให้ปังๆเด้อปู่เอ้ย นะครับ ลักษณะนะครับ ปู่ตอกแป้นก็คือเพิ่น
เขาเอิ้นอิหยังก่อน
ผู้เฒ่าโบราณสมัยนั้นเนาะครับ เพิ่นใส่ซิวกับค้อนนี่เจาะแป้นเจาะไม้ก็สิใส่ซิว อันนี้คือซิวนะครับนี่ที่เพิ่นกำนี่
ซิวกับค้อน
ตรงนี้เป็นสิ่ว แล้วก็ด้านบนนี่จะเป็นค้อนนะครับ ค้อนตอกสิ่วที่เป็นการเจาะไม้ก็เลยเพิ่นก็เลยเอิ้นปู่ว่าปู่ตาตอกแป้น
ที่
ตอกแป้น
บ้านน้องตอกแป้น
หรือเจาะแป้นประมาณนั้นนะครับ
นี่ข้างล่างก็คือสิเป็นองค์ปู่องค์เก่าเพิ่น
เนี่ยก็สิประมาณนั้น
ว่าแม่นอีหลีศักดิ์สิทธิ์อีหลีค่ะท่านผู้ชมนี่งวดที่สาม
งวดนี้ตอกเน้นๆ เอาให้ปังๆ ได้สามโตตรงๆเด้อเด้อปู่เด้อเลขท้ายรางวัลที่ 1 ตอกให้มั่น ค้ำให้อยู่ อย่าให้หนีไปไสหรือว่าปู่สิให้เลขอยู่หม่องเลขเข้าหม่องนี้ ก็ขอให้เข้าสามโตตรงๆเลยนี่ 268 หรือ 258 หรือ 758 768 6 กับ 9 ตัวเดียวกันนะครับ สาธุสาธุสาธุเด้อปู่ไปเดี๋ยวต่อยเดี๋ยวมาเตรียมธูปเทียนสักการะกราบไหว้พร้อมด้วยของเซ่นไหว้กันก่อน
ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม
ไปนะครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ทั้งช่องป้าต๋อย Channel ช่องมาวิน Channel นะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมทางช่องนะครับ ทั้งสองช่องก็มาที่ศาลปู่ตาหนองตอกแป้นมื้อนี้นะครับ มานำกันสองช่องหนุ่มอามบ่ได้มาพอท้องแรกกับบ่ได้มาเนาะครับบ่าวเขียดกับบ่ได้มา
มีแต่คนบ่บ้าน
เออเพราะว่าหนุ่มอามเพิ่นก็คงจะไปถ่ายคลิปคือกันแหละแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นไปธุระเพิ่นก็เลยไปถ่ายคลิปนำเนาะครับ
กับมาวินก็เลยมาเนาะมากันสองคน
งวดที่แล้วนะครับท่านผู้ชม งวดที่แล้วมาก็ได้โชคลาภเข้าที่เลขธูปนะครับปู่ตาตอกแป้นมาบ่เคยผ่านเนาะป้าต้อย
แม่น
จักงวดหรือว่าแม่นสองงวด
สองงวดนี่
มีงวดที่สามมีงวดที่สามนะครับท่านผู้ชม เข้ามาสองงวดแล้วนะครับ
งวดแรกก็ได้5775เด้งวดที่สองก็ได้8998ที่ผ่านมา
นะครับ
นี่งวดที่
เข้าทั้งสองงวดแล้วนะครับนี่งวดที่สามของงวดวันที่17มกราคมพศ2567นะครับ เป็นงวดแรกของปีใหม่เนาะ
แม่นค่ะ
งวดแรกของปีใหม่
ปีใหม่ แต่ว่าปีใหม่นี่คิดว่าปู่ตาบ้านหนองตอกแป้นเพิ่นสิให้โชคให้ลาภเอฟซีอยู่ดอก
มาเลย มาเห็นเลขเข้าเลย
มาเห็นเลขเข้าเลย
มาเห็นเข้าปีเข้าเดือนเพิ่นมาถวาย ชาวบ้านมาถวายปู่ เพิ่น เขาเรียกว่ามาถวยเนาะครับท่านผู้ชม มาถวยเข้าปีเข้าเดือนให้กับปู่ตา แม่น
ก็สิได้นำเข้าปีเข้าเดือนมาถวาย
เป็นประเพณีของชาวอีสานเนาะ จั่งไปปู่พญาเต่าก็เห็นเด้เจ๊ต่อย
แม่น
ที่ปู่พญาเต่าก็ อย่างปู่
ตามที่แต่ละหม่อง
ปู่ตา ดอนปู่ตาจั่งซี้ก็เห็น คือปู่ตาตามภาคอีสานนะครับ หลายๆ ที่หลายๆ แห่งนะ ประเพณีแต่ละหมู่บ้าน ก็สิบ่คือกันเด้เจ๊ต่อย แต่ว่าก็คล้ายๆ กัน คล้ายๆ กัน สาธุ ขอให้ได้สามตัวตรงๆ เด้อ เลขธูป สาธุ
เออ ปังๆ เด้อปู่เอ้ย งวดที่สามนี่ก็สามตัวตรงๆ เลย บ้านป่าหาบ้านลือ มีแต่ลูกในบ้าน บ้านในสวน ปู่มาขอโชคขอลาภ มาขอกินขี้กินหยังนำปู่ แต่ว่าคือจั่งเพิ่นอยากให้มาเนาะ
แม่น
คือจั่งเพิ่นอยากให้ลูกให้หลานมาหาเพิ่นดูๆ นี่
มองหันมองเข้ามาเห็นบ่ พอไอ้หลวงปู่หลวงตาเพิ่นว่างวดที่แล้วมีคนถืก เพราะว่าเขาจุดธูปไว้ วันนี้ชาวบ้านเพิ่นมาถืก เพิ่นได้นำนะครับท่านผู้ชม ที่จุด
ที่เขา ที่รถเขามา
ที่จุดเลขธูปไว้ ว่าหันก่อนเข้ามาหลวงตาเพิ่นว่า ชาวบ้านหลังจากที่หมวดผมนะครับถ่ายคลิปกลับไปแล้ว ชาวบ้านเพิ่นมาเห็นธูปนี่ เพิ่นก็มาเห็น 918 918 ที่นี่เพิ่นก็ไปซื้อนะครับ 91 18 แล้วก็ 8998
แม่น ให้ว่า
ก็พากัน
ให้ว่าเพิ่นได้กัน
เพิ่นวนอยู่สามโตนี่นะครับท่านผู้ชม
ได้โชคได้ลาภนำ
โอ้ ได้กันหลายคนเด้ เฮกันทั้งหมู่บ้านเลย นี่นะ มารอบนี้ศาลเพิ่นดูแปลนดีเลยครับ แล้วก็มีเข้าปีเข้าเดือน
หลอดติง
มันดูดน้ำเนี่ย
โอ้ สาธุ ปู่ศักดิ์สิทธิ์อีหลี หลอดติง แสดงว่าเพิ่นดูดกินน้ำ
อ่ะ มา
อยู่ดีๆ หลอดติงเขาแท้ค่ะท่านผู้ชม
สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ สาธุ สาธุเด้อ ปู่ตาตอกแป้นเอ้ย มื้อนี้ลูกหลานก็ ป้าต้อยคนมีเซนส์ มาวิน Channel ก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้สวัสดีปีใหม่กับปู่ตาตอกแป้น พร้อมด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระแม่นางธรณี เจ้าที่เจ้าฐาน วิญญาณทุกดวงทุกองค์ มื้อนี้ลูกหลานตั้งใจแน่วแน่มาสักการะกราบไหว้ นำของมาเซ่นไหว้ พร้อมด้วยดอกไม้ธูปเทียน เพื่อมาขอเพิ่งบารมี ผู้มีหูแก้วตาทิพย์ ผู้มีอิทธิฤทธิ์ ณ สถานที่แห่งนี้คือปู่ตาตอกแป้น พร้อมด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ลูกหลานตั้งใจมาขอโชคลาภ เพื่อเป็นสะพานบุญเชื่อมให้กับเอฟซีทางบ้าน คือเลขท้ายรางวัลที่ 1 ของงวดวันที่ 17 มกราคม พ.ศ. 2567 ขอปู่ตาหนองตอกแป้น พร้อมด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์โปรดเมตตาสงสารให้ลูกให้หลาน ได้โชคได้ลาภกลับเมือบ้านติดไม้ติดมือ ไปฝากไปต้อนเอฟซีทั่วโลกที่กำลังรอชมบารมี ที่กำลังรอความหวัง เพื่ออยากปลดหนี้ปลดสิน หนีจากความทุกข์ความยากจน ถ้าเพิ่นได้สมหวังได้เงินทองถูกลอตเตอรี่ร่ำรวย เพิ่นก็สิได้มาบูรณะมาสร้างต่อเติม แล้วก็มาสมโภชให้กับปู่ตาหนองตอกแป้น ขอให้ปู่ตาหนองตอกแป้นให้โชคให้ลาภโชคดี ปังๆ สามโตตรงๆ ของงวดวันที่ 17 มกราคม พ.ศ. 2567 นี้ด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ
ขอสามโตตรงๆ เด้อปู่ ปังเลยงวด
สาธุ
เพิ่นได้ซาได้ลือ คือตอนซาหาบ้านลือ
สาธุ ตัวหม่องหั้นแม่ต่อยคือเป็นเลขเนาะ หม่องอัน ค่ะ หม่องที่เพิ่น ปู่เพิ่นจับซิวตอกลงหั้นเป็นปวก
เออ ฮอยปวกขึ้น
เออ เป็นตัวเลขบ่ เห็นเป็น 1 เลยเนาะ เป็น 17 บ่ ข้างล่างเป็น 1 ข้างเทิงนี่เป็น 7 เพราะว่า 7 ตีลังกาไหม 17 71 นะครับท่านผู้ชม
7 ที่หน้าเอิกเพิ่นเป็นบ่งามเลย 7
อะไรแม่นอยู่ 7 นะครับ มี 7 นะครับ ที่อยู่ตรงหน้าอกราวนมของปู่ตา อ่ะ ป้าต้อยเขย่าเซียมซี เอาโชคลาภ เดี๋ยวให้ป้าต้อยเขย่าเซียมซีขอโชคลาภกับปู่ตานะครับ
ป้าต้อยกับช่องมาวิน ตั้งใจเดินทาง ตั้งใจมาหาปู่ มาขอโชคขอลาภนำปู่ มาหวังพึ่งบุญบารมีของปู่ มื้อนี้ลูกหลานก็อยากได้สามตัวตรงๆ ขอให้ปู่หยิบออกมาเลยเด้อปู่เด้อ สามตัวตรงๆ เลขท้ายรางวัลที่ 1 งวดวันที่ 17 มกราคม 2567 นี้ สามตัวตรงๆ ปังๆ ปู่หยิบออกมาเลยเด้อปู่เด้อ สาธุ
ออกมาแล้วครับ ไม้แรก ไม้แรกเป็นหมายเลข 9 ครับท่านผู้ชม 9 กับ 6 ตัวเดียวกันนะครับ หมายเลข 9 สาธุ หมายเลข 9 หมายเลข 3 ครับ ไม้ที่สอง
สอง หมายเลข 3 ค่ะ
ไม้ที่สอง หมายเลข 3
ตีลังกาลงเลย
ลงมาทางหลังบ่
แม่น ลงมาทางหลัง
93 หรือ 63 นะครับ เมื่อกี้สองไม้แล้ว เดี๋ยวไม้ที่สามป้าต้อยจะหยิบขึ้นมา อยู่ด้านหลังนะครับ ไม้ที่สามเป็นหมายเลข 3 นะครับ 393 363 3 กับ 8 กับพี่น้องกันเด้
933
แม่น ก็ไม้แรก 9 เออ ไม้แรก 9 ไม้ที่สอง 3
3 ไม้ที่สามกับ 3
เออ เป็น 9 กับ 6 ตัวเดียวกัน 3 กับ 8 นี่ก็พี่น้องห่างๆ กันเด้นะ เป็นไปได้นะครับท่านผู้ชม
แสดงว่า 933
นะครับ หรือว่า 933 หรือ 633 ก็ได้นะครับ
ค่ะ เลขธูปไหม้ลุก
เลขธูปไหม้ไปแล้วสองตัวนะครับ เห็นเป็น 51 นะครับ
51
51
เสียง อยู่ในดงเสียงนกอีหยัง
เสียงกาเว้าฮ้อง
นกกาเว้าบ่ เสียงแบบนี้ ป่าที่อุดมสมบูรณ์เนาะค่ะท่านผู้ชม เลยมีนกกาเว้า มีกระรอกกระแตหลายเนาะค่ะ
เอ้า เสียงโทรศัพท์เขา
เด้อค่ะ ขออนุญาตรับโทรศัพท์ก่อน ฮัลโหล
ป้าต๋อยไปรับโทรศัพท์นะครับ เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมมาดูเลขธูปนะครับ มานะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูเลขธูปด้วยกันนะครับ ลืมบอกท่านผู้ชมไปเมื่อกี้ เบอร์เลขลงท้ายที่โทรเข้ามาหาป้าต๋อยขณะทำพิธีขอโชคลาภกับปู่ตาหนองตอกแป้นอยู่นะครับ เป็นเลขท้ายลงด้วย 982 นะครับ ลงท้ายด้วย 982 นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูเลขธูปนะครับ เอ้า เจ๊ต๋อย เลขธูปแตกครับท่านผู้ชม
เอา ธูปแตกบ่
ธูปแตกครับ ป๊าด ธูปแตก เจ๊ต๋อย ธูปแตก ธูปแตก
เอ้า
แตกผ่าเคิ่งเลย
ผ่าเคิ่งอย่างงามเลยค่ะท่านผู้ชม
517 ครับท่านผู้ชม
ป๊าด ปังแท้เด้อค่ะงวดนี้
แตกผ่าเคิ่งเลย
สาธุเด้อปู่ ปังๆ
แตกแท้ครับ แตกแท้งวดนี้
เอ้า เป็น 5 บ่นั่น
เป็น
517
517 คันที่ตีลังกาเบิ่งหนึ่งเป็น 9 ก็ได้ 917 นะครับท่านผู้ชม
917 เดี๋ยวนะคะ ไปเบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชม
นะครับ ปังๆ นะครับ โชคดี ปังๆ โชคดี ปังๆ ครับ งวดนี้
เนี่ย
ต้อนรับปีใหม่นะครับเด้อ ป๊าด เจ๊ต๋อย ขนคิงลุกเลย
แสดงว่าปู่ให้แล้ว
เอา เจ๊ต๋อยเบิ่ง เบิ่ง
เบิ่งก่อน
นะครับ โอ้ ขนคิงลุกเลยครับท่านผู้ชม
แสดงว่าปู่เพิ่นให้แล้วนะคะท่านผู้ชม นี่เนาะค่ะ กับเลขธูป เลขธูปปู่ตาบ้านหนองตอกแป้นเนาะค่ะ ธูปแตกผ่าเคิ่งค่ะท่านผู้ชม มาเบิ่ง
นี่นะครับท่านผู้ชม เลขเบอร์โทรศัพท์ที่โทรเข้าเครื่องป้าต๋อยเมื่อกี้ ตรงกับเลขตรงนี้เลยนะครับ ตรงกับเลขเข้านะครับ เลขเข้าปีเข้าเดือนที่นกมาเคลียร์มานี่เป็นตัวเลขขึ้นอยู่นี่ 268 258 หรือ 298
สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการ
นะครับ ที่อันเลขป้าต๋อยบอกเลขท้ายเบอร์โทรยัง
เลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่โทรเข้า
เมื่อวานเบอร์หยังก่อ
982 เนาะค่ะ
982 ตรงกับเลขข้าวเปลือกเลยตอนนี้เจ๊ต๋อย
ฮะ
ตรงกับเลขข้าวเปลือก แม่น นะครับ ก็สำหรับตัวเลขก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้นะครับ เลขผมเห็นเป็น 75 นะครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ เห็นเป็น 75 เห็นไหมครับ แล้วก็ขึ้นไปด้านบน ตรงนี้จะเห็นเป็น 7 เลข 7 ตีลังกา หรือว่าเลข 7 นี่ก็ได้นะครับ เป็น 7117
ที่เบอร์โทรที่โทรเข้ามา โอเค มีสองมีสาม มีสองมีสามมีห้ามีเจ็ดนะคะ
2 3 5 7
แม่นมีสองมีสามมีห้ามีเจ็ด
อ๋อมี 2มี 3มี2มี3มี5มี7เอ๊ะหลัง7นี่คล้ายเลข0นี่แย่ต่อยังไงบ่ คล้ายเลข 0
มันเป็นล่างๆอ่ะแม่น
เออเป็นล่างๆคือเลข0
เป็นแปดนะคะ
นะครับ เป็น2 3 5แล้วก็70
แม่น
2 3 5 7 0นะครับสำหรับตัวเลขก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
สำหรับการขอโชคนะครับน้ำปูตาน้องตอกแป้น นะครับ
เล
ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ
ขเซียมซี่ เลขเซียมซี่933
ใช่ครับ CMC 933
เลขธูปก็ 517นะคะท่านผู้ชม
เลขธูป
เลขข้าวเปลือก
517ธูปแตกนะครับแตกผ่ากลางเลยนะครับ
517
เลขเข้าเปลือกก็268
เด้อ
258 298นะครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้พีนี้นะครับก็จะได้กราบลาปู่ตาน้องตอกแป้นไปแล้วนะครับลาท่านผู้ชมไปเลยนะครับท่านผู้ชม ก็ขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านสุขภาพแข็งแรงเดินทางไกลๆขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวงคิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจสมปรารถนาทุกสิ่งทุกประการ นะครับนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนแบมือออกให้ได้กำนะครับทองคำ เงินทองหยองไหลเต็มบ้านเต็มเฮียนเลยครับเด้อท่านผู้ชมเลยสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้กับทางช่องมาวิน Channel ป้าต่อยคนมีเซนส์และทีมงานหนุ่มอาร์มคนเดิมพ่อทองแหล่คนเดิมต๊อกแต๊ก Channel ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะฝากนำเด้อ
สุดท้ายคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ค่ะ